สบายดีและสวัสดีพี่น้อง F C ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้เนาะพี่น้องมีข่าวดีก็คือว่ามี F พี่น้อง F C เนาะจากฝั่งไทยเพิ่นฝากเครื่องมาให้อันสาวซุกเนาะพี่น้องเนาะส่วนสาวซุกนั้นยังบ่ฮู้พี่น้องเฮาก็คือว่าเฮาสิไปรับเครื่อง แล้วเฮาสิเอามาเซอร์ไพรส์สาวซุกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเฮาได้เตรียมกับ F C อันทางฝั่งไทยเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนสาวซุกนั้นยังบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังเลยพี่น้องสิสิเซอร์ไพรส์ส่ำใดสิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิไปเอาเครื่องก่อนเนาะพี่น้อง ไปเอาเครื่องนำกันเลยจ้า ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดบ่อนเฮาสิมารับเครื่องเนาะ บ่อนขนส่งเลยพี่น้อง สองกล่อง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแล้วเขาเจ้าสิส่งบ่
สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง F C ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้ามื้อนี้ก็มีเครื่องมาเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าอันสาวซุกยังบ่ฮู้เนาะว่าข้างในแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ F C เพิ่นฝากมาเซอร์ไพรส์สาวซุกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิแกะออกมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่พี่น้อง
สาวซุกก็ได้ยินแบบอันโตเกียวเว้าอยู่เนาะพี่น้องว่าเออสิมี F C แบบส่งของมาเซอร์ไพรส์เด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่า F C สิส่งมามื้อใดตอนใดสิฮอดหั้นนะพี่น้องแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังทางในหั้นนะพี่น้องจั่งใดก็มาลุ้นมามาชมไปนำกันเด้อพี่น้องว่า F C เพิ่นส่งหยังมาเซอร์ไพรส์สาวซุกเนาะ
อันนี้พี่น้องนี่ อันนี้คือหยัง น่าสิแม่นแบบผ้ากั้งเนาะพี่น้องเนาะนี่
น้องเนาะน่าจะแม่นผ้าม่าน โอ้สีสีสีสวยเนาะพี่น้องเนาะถึกใจสาวซุกเลย สีชมพู
อืม
สาวซุกมักสีชมพู
ถึกสีก็สุกเลยน่ะ
อันนี้ให้สาวซุกเปิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝากมาให้สาวซุกเนาะ
โอ้อันนี้คือหยังเนาะ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าคือหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ
โอ้มีอันมีมีทางในมีสามกล่องเนาะพี่น้องเนาะเรียนๆกันเนาะ
ห่อคักห่อแน่เนาะพี่น้องเนาะมันน่าสิบ่แม่นระเบิดติเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าเหยาะเด้อพี่น้องเด้อ เอาเปิดได้ไหม
เดี๋ยวสาวซุกจะลองเปิดนี่เนาะพี่น้องเนาะมีสามกล่องเนาะทางในมีสามกล่องเป็นสามชั้น ห่อห่ออย่างดีเนาะพี่น้องเนาะกันกระแทกเนาะ เดี๋ยวสาวซุกจะเปิดตัวนี้ก่อนเนาะอันนี้เอา เอาไว้ตำหลังเนาะพี่น้อง นี่ Power Bank พี่น้อง
Power bank อันนี้มันหยังซะอันนี้
ต้องนำกันอะไรกัน
Power Bank อืมสีสวยๆพี่น้อง แบบ
อืม
รุ่นอย่างดีเลยเด้นี่เนาะ
อันนี้ <laughs> สายสโมทอกพี่น้องคิดว่าเป็นหยังแบบ เออบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องแบบนี้เนาะมีอันสามอันเรียนเนาะ
เออมีสายสมอทอง
สายสโมทอก
อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ Power Bank คือกันเนาะพี่น้องเนาะ Power Bank
ดู
ของใหม่ๆเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาแกะนี่เนาะ
แกะเบิ่งทางในก่อนเนาะ
เอ้า
โอ้ power bank เนาะ
ห่ออย่างดีเนาะพี่น้องเนาะกันกระแทกเนาะ ว้าวพี่น้อง เป็นมือถือ โทรศัพท์
รุ่นหยังนะ
ใหม่เอี่ยมเลยพี่น้อง
อ่านบ่ออกพี่น้องจักรุ่นหยังเนาะ น้องอ่านนั่นน้องโตเกียวอ่านบ่เป็น
ของ Redmi เนาะพี่น้องเนาะ Redmi ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยเนาะพี่น้องสีดำสีสวย นี่ สวยขนาดพี่น้อง
เป็นโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าอัน น้องโตเกียวก็ฮู้เนาะว่าอันโทรศัพท์แต่ว่าสาวสุกนี่ยังบ่ฮู้พี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นอัน ซื้อโทรศัพท์มาให้อันเซอร์ไพรส์สาวสุกเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อเป็นของสาวซุกเนาะพี่น้องอันนี้เนาะ ดีใจขนาดเลยพี่น้องคิดว่าสิได้โทรศัพท์แบบ แบบ งาม งามแบบสวยหรูขนาดพี่น้อง
สุก สุกก็บ่เคยได้จักเทื่อโอ้ยสุกดีใจขนาดเลย
ซึ่งว่าอัน เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นฝากโทรศัพท์มาให้เนาะพี่น้องเนาะ อันเพิ่นก็เห็นคลิปที่เฮาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เนาะพี่น้องเนาะว่าอันเฮาสามคนน่ะอยากเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วบัดนี้ เพิ่นเห็นคลิปนั้นแล้วเพิ่นละทักมาส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นละถามว่าแล้วเพิ่นละถามว่าอัน สาวสุกนะมีโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วบ่มีอุปกรณ์ถ่ายคลิปแล้วหรือยังหั้นนะพี่น้อง แล้วน้องโตเกียวก็ตอบว่าอัน ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ตอบไปตามความจริงเนาะ ก็ยังบ่มีเนาะตอนนั้นก็ตอนที่ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ แล้วก็ยังบ่ได้ตั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะ จนกว่าแบบว่าเพิ่นเพิ่นว่าว่าสิซื้อโทรศัพท์มาเซอร์ไพรส์สาวสุกนั่นแหละพี่น้อง
โทรศัพท์และอุปกรณ์
และ สาวสุกแล้วบ่ฮู้น้องโตเกียวก็เลยบอกให้สาวสุกน่ะตั้งช่องไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ของน้องโตเกียวเนาะไปถ่ายคลิปลงก่อนคลิปหนึ่งนะพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่มีโทรศัพท์ และบัดนี้เพิ่นก็ได้โทรศัพท์แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอัน เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาให้เซอร์ไพรส์สาวสุกพี่น้อง
สาวสุกก็รู้สึกดีใจแรงๆเนาะพี่น้องเนาะแบบ เห็นโทรศัพท์แบบเอ้ยงามเนาะงามแบบถูกใจเนาะพี่น้องเนาะถูกใจขนาดเลย
แม่ก็ดีใจนำลูกสุกหลาย
แบบ
ดีใจหลายนำลูกสุก
สาวสุกก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจแรงเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดสาวสุกก็ต้องขอขอบคุณอั่นผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อแบบที่เพิ่นแบบ ฮักแพงเนาะฮักแพงและแบบอั่น เอ็นดูอยากอั่นช่วยเหลือสาวสุกเนาะแบบให้สาวสุกมีอุปกรณ์ที่ทำ ทำช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ แบบเพิ่นรู้ว่าสาวสุกก็เออขาดเขินอุปกรณ์ก็เลยแบบ ฝากมาแบบเอออยากให้อั่นสาวสุกได้ เฮ็ดคลิปดีๆออกมาหั้นนะพี่น้องแบบมีอุปกรณ์ทำคลิปดีๆออกมาเนาะ สาวสุกต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ
แล้วก็ยังมีอีกเนาะพี่น้องยังบ่ได้เปิดเนาะอีกกล่องหนึ่งเนาะ
ยังยังมีอีกกล่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวสุกสิมาเปิดเนาะ ก็รู้แบบเห็นรูปแล้วก็รู้ เบิ่งออกแล้วเนาะพี่น้องว่าเป็นกันสั่นเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็อีกกล่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเปิดเบิ่งว่ามันเป็นหยัง
กันสั่น
เป็นกล่องอันนี้กะ
โอ้
เอ้าคือหยังเนาะเออมีอันนี้นำ
สวย สวยขนาดพี่น้อง
มีเคสนำพี่น้องนี่
นี่เป็นไม้กันสั่นเนาะพี่น้อง เป็นไม้กันสั่นแบบอัน น้อยๆแบบน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ สีก็งามๆสีสวยๆ สาวสุกก็หาหาก็เคยเห็นแบบ ไม้กันสั่นแบบ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืออันอันที่สองที่สาวสุกเคยเห็นไม้กันสั่นเนาะพี่น้อง ตัวนี้อยากน้อยกว่าของอัน น้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน่ารักคือสิใช้ง่ายเนาะพี่น้อง
พกพาง่ายพี่น้อง
น่าจะพกพาง่ายใส่กระเป๋า
ตัวนี้ก็เป็นไม้เนาะใส่กับโทรศัพท์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคู่กันเลยเนาะเพิ่นฝากมาให้พี่น้อง
สาวสุกก็ยังใช้บ่เป็นดอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสุกสิไปหาเบิ่งแบบรีวิวแบบสอนใช้ให้แบบเป็นแบบละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้เนาะเนาะ ไม้และเคสโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวซุกสิลองใส่เคสโทรศัพท์เนาะ
อันนี้ยังมีอีกอันหนึ่งพี่น้องบ่ได้เห็นทางหลุมมันเนาะ
โอ้ ไม้พี่น้องมี มีมีมีสองอันเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะแม่นเนาะ สาวซุกก็ยังใช้บ่เป็นเนาะ ยังบ่เคยใช้บ่ฮู้ว่า
เฮียน
แม่นบ่สองอันนั้น
เฮียนก่อนแล้วจั่งใดบ่ทันเคยเฮียนก่อนจั่งใด
เดี๋ยวค่อยๆเรียนไปเนาะพี่น้อง กระเป๋าใหม่ก็งามๆนะพี่น้องแบบแบบ
อืม
ตาแพงเนาะน่าฮักตาแพงพกพาง่าย
อันนี้กระเป๋าจากกระเป๋าอย่างพี่น้องเอ้าให้สาวซุกเปิด
โอ้มีกระเป๋าอีกพี่น้อง
มีจิตซูอีกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เป็นสมุดเนาะพี่น้องเนาะ
อีหยังอันนี้พี่น้องห่อมาแบบยาวๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องโตเกียวสิแกะเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวลองเปิดกระเป๋า โอ้ เป็นสมุดเนาะพี่น้องเนาะ สมุดแบบ สมุดอันเขียนหนังสือเนาะพี่น้องเนาะ ดีเลยสาวซุกกะสิแบบ เอาไว้แบบบันทึกแบบอิหยังสำคัญลงไปในสมุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มีดมันเนาะ
เก็บไว้ก่อน
แม่ก็ดีใจนำลูกชุกหลายๆเลยดีใจ มีผู้ซื้อให้ลูกชุก มีผู้ดูแลลูกชุกดีใจ ลูกชุกได้เบิดอะไรก็ได้
อันนี้จะกล่องอย่างเนาะพี่น้องเนาะสิเปิดเบิ่งข้างในเนาะ
โอ้
เอาไหม
ลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ ลำน่าจะเป็นลำโพง
เอาไหมเป็นลำโพง
ว่าห่ออย่างดีเลยพี่น้องเลย
ลำโพงยาวพี่น้อง
อืม ยาวบ่เคยเห็นจังเทื่อพี่น้องยาวปานนี้เนาะโอ้ป้าคือมาคักแท้เนาะพี่น้องเนาะนี่ลำโพงมันบ่เนาะนี่เนาะยาสิแม่นเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
ลำโพงเนาะพี่น้อง
คักอหลี
ยาวคักเนาะพี่น้อง พอดีเลยสาวซุกก็แบบอยากได้ลำโพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ตั้งแบบนี้นี่พี่น้องคักเนาะ
แบบ อยากได้ลำโพงเอาไว้แบบอันฟังเพลงยามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเกี่ยวข้าวไปแล้วก็ฟังเพลงไปนำก็รู้สึกแบบบ่เมื่อยพี่น้อง เกี่ยวข้าวไปนำฟังเพลงไปนำก็รู้สึกแบบ แบบสบายใจ
อันต่อไปก็เป็นขนมทาโร่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ถามน้องโตเกียวว่าอันสาวซุกมักกินหยังพี่น้องน้องโตเกียวก็บอกว่ามักกินทาโร่เนาะพี่น้องนี่เอ้า
ทาโร่ของโปรดพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นทาโร่อีกเนาะพี่น้องเนาะเบิดแล้วเนาะนี่
ถุงใหญ่ขนาดพี่น้อง ถุงใหญ่ขนาดเลย ว้าสามสิกิน อันนี้คือทาโร่ของโปรดเนาะ
ส่วนอีกอันกล่องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปเปิดในเปิดกล่องในซองของสาวซุกเนาะพี่น้องเนาะชื่อซองว่าอันซองซองหยัง
ซองสาวสาวซุกเซโน Beauty เด้อสาวซุกแบบได้เห็นแบบ อันเครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะว่าเออมีหยังแหน่ที่เพิ่นฝากมา สาวซุกก็รู้สึกดีใจหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าอัน แบบได้มีอุปกรณ์ดีๆไว้ไว้ไว้เฮ็ดคลิปเนาะได้มีโทรศัพท์เครื่องงามๆแบบ เอาไว้อันถ่ายคลิปสาวซุกก็พยายามสิอันเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปให้อันออกมาแบบดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะแบบสาวซุกก็สิพยายามรักษาอุปกรณ์แบบไว้เฮ็ดอันเฮ็ดช่องเนาะพี่น้องเนาะ
มีผู้ มีผู้ดูแลลูกชุกแม่ก็ดีใจดีใจเลยแม่ค่ะดีใจหลายๆเลย แล้วก็แม่ก็ขอขอขอบคุณขอบใจหลายๆให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อไผเบิ่งลูกชุกเด้อ เอฟ ซี ผู้เบิ่งลูกชุกให้อายุมั่นขวัญยืนให้ปราศจากโรคภัยเด้อโรคโควิดให้ไปห่างไกลๆเด้อให้เป็น เอฟ ซี ดูแลนางชุกเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้ซื้อให้ลูกชุกมื้อเช้ามื้อแลงให้เงินไหลเข้ากระเป๋าแน่นอั่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเบิ่งลูกชุกให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุสาธุสาธุ
สาวซุกก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อที่แบบอันส่งเครื่องแบบมาเซอร์ไพรส์สาวซุกเนาะสาวซุกแบบได้เห็นอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วสาวซุกก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ แบบบ่เคยมีของดีๆ อุปกรณ์ดีๆ แบบนี้ใช้หั้นนะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็บ่บ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอันเพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงสุขกายสบายใจ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง
โอ้ยไปดูแลครอบครัวสาวลาวเชโนให้เงินคำไหลมาคือแม่น้ำเงิมไหลตื้มคือแม่น้ำของนี่เด้อ เอฟ ซี ดูแลครอบครัวสาวลาวเชโนเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้ปราศจากจากโรคจากภัยโรคโควิดให้ไกลห่างไกลเด้อสาธุ
ขอบคุณเพิ่นหลาย ๆ เด้
ขอบคุณมากๆ
อ
น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นแบบฝากเครื่องมาให้ช่วยเหลือครอบครัวสาวลาวเซโนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะยังอีกกล่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวในซองของสาวซุกเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็คือกล่องใหญ่กว่ากล่องนี้เนาะพี่น้องเนาะกล่องใหญ่ๆเลยพี่นี่กล่องนี้ค่ะ
กล่องใหญ่พี่น้อง อันส่วนกล่องนี้ค่ะน้องโตเกียวก็ยังบ่ฮู้เลยเนาะพี่น้องว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปลุ้นนำกันที่ช่องสาวซุกเด้อช่องสาวซุกเซโน Beauty เด้อพี่น้องเด้อตามไปรับชมที่ช่องสาวซุกเลยเด้อว่ากล่องนี้หาจะมีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาวลาวเซโน Family เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย